ลากันไปด้วยนี่นะฮะเป็นการทำบุญที่แปลกสุดๆครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นการตักบาตรตอนกลางคืน เอ้าพระท่านจะบิณฑบาตตอนเที่ยงคืนอะไรยังไงกัน เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้กันนะครับ และวันนี้เราทั้งหมดลาท่านผู้ชมไปก่อนเลยวันเสาร์หน้าพบกันใหม่ 7 โมงเช้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลุ่มเพ็ญพุธประจวบคีรีขันธ์ขอเชิญทุกท่านร่วมงานประเพณีตักบาตรเพ็ญพุธพระอุปคุตเที่ยงคืน คืนวันอังคาร 11 กุมภาพันธ์นี้ ตั้งแต่1 ทุ่มเป็นต้นไป ร่วมสวดมนต์ฟังธรรมบรรยาย โดยพระอาจารย์มหาสมบูรณ์เจ้าอาวาสวัดเขาสนามชัยอำเภอหัวหิน ชมการเชิดพญานาค พิธีลั่นกลองชัย หลังเที่ยงคืน ตักบาตรภิกษุสามเณร40 รูป ด้วยข้าวสารอาหารแห้ง น้ำดื่ม หรือของใช้ต่างๆสำหรับพระภิกษุสามเณรคืนวันอังคาร 11 กุมภาพันธ์นี้ ร่วมงานประเพณีตักบาตรเพ็ญพุธณวิหารพระอุปคุตใกล้สะพานสรานวิถีอำเภอเมืองประจวบ ตักบาตรเพ็ญพุธเสริมบุญสร้างกุศลเจริญรุ่งเรือง
องค์อุปคุต